สวัสดีค่ะ คุณนานะคะช่อง Healer by Nattanan Punsuk เก้าเหนือเก้าวันนี้เรามาทำคลิปเป็น random กันเช่นเคยนะคะในหัวข้อที่ว่า จักรวาลมายืนยันตอกย้ำว่าคุณ คือคนที่ใช่สิ่งที่คุณเดินมานั่นถูกต้องถูกทางแล้วนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณเป็นนั่นเอง เรามาดูกันนะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ วันนี้ชาว random นะคะ คุณเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็เป็นคลิปของคุณเมื่อนั้นนะคะ เป็นพลังงาน อาจจะตรงหรือไม่ตรงเพราะ ตรงกับใครบางคนหรือไม่ตรงใครบางคน ถ้าดีต่อใจก็เก็บไว้ ถ้าไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไปนะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ เรามาดูให้คุณกันในหัวข้อนี้นะคะ จักรวาลมาตอกย้ำ ว่าคุณ เป็นเส้นทางที่ใช่ของคุณนั่นเองว่าคุณคู่ควรนะคะ สิ่งใด เรามาดูกันนะคะว่าคุณคู่ควรสิ่งใดให้จักรวาลมา อ่า บอกบอก ย้ำตักเตือนคุณนะว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ใช่เส้นทางที่คู่ควรนั่นเอง เรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตครูบาอาจารย์แห่งโหราศาสตร์ทุกแขนง ให้ เอฟ ซี ได้รับ ข้อคิด ไปเติมเต็มกับการใช้ชีวิตนะคะ อืมดูเวอร์ใบแรกพลังงานของคุณดีมากนะคะดู ทำ plus ทำ plus The Devil ว้าว พลังงานของชาว random ในครั้งนี้ ว้าว ราชาเหรียญสาม ดาบปิด <laughs> ห้าใบนะคะ เหมือนพลังงานของคุณตอนนี้คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของคุณเองนะ คุณอยู่ในโลก ที่ เหมือนกับ คุณเป็นโลกทั้งใบของคุณ และคุณก็พร้อมที่จะส่งต่อโลกทั้งใบของคุณ ให้ผู้คนที่อยู่รอบๆตัวได้สัมผัส ได้เห็นได้ตื่นรู้ได้เป็นผู้ที่มีความสุขจากการเป็นตัวตนชื่นชมในตัวเอง พลังงานของคุณเป็นคนที่รัก ในตัวตนขั้นสูงสุดอยู่นะ ตอนนี้ที่โค้ชเห็นมองเห็นไพ่ใบนี้นะเลขยี่สิบเอ็ดเลขเกี่ยวข้องกับคุณได้ดู คุณเป็นความสุขอ่ะคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างตัวคุณเองได้ คุณไม่ได้ซีเรียสว่าผู้คนบนโลกใบนี้จะมองคุณเป็นอย่างไร แต่คุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรให้โลกใบนี้ คุณกำลังเป็นใคร คุณอยู่ในจุดไหน คุณกำลังเป็นความสุข คุณอาจจะทำงานด้านการสื่อสาร คุณอาจจะทำงานด้านการต่างถิ่นต่างแดน ก็เป็นไปได้หมดนะคะว่าไพ่ดูนี่เป็นโลก โลกแห่งการสื่อสารไร้พรมแดนนี้ก็ได้ เพราะปัจจุบันนี้คนเราสามารถจะ พบเจอกับคนต่างถิ่นต่างแดนได้โดยที่ แค่เรากดคลิกโทรศัพท์ เราก็ได้พบการสื่อสาร ที่สามารถจะ เปิดโลกทัศน์ของผู้คน โลกทัศน์ของคุณเอง โลกที่มันมีแต่ โอกาสให้คนเราได้เป็นสิ่งใหม่อยู่เสมอ พลังงานคุณเป็นคุณที่เป็นความสุข เป็นออร่า คุณเป็นผู้นำนะ เหมือนคุณกำลังเป็นผู้นำของตัวคุณเอง ผู้นำแห่งความสุข ผู้นำแห่งการเข้าใจชีวิต ผู้นำแห่งการผู้พร้อมตื่นรู้ที่จะรับสิ่งใหม่อยู่อยู่เสมอ พร้อมที่จะเป็นคนที่ ส่งต่อความรู้ความสุข ความ ความเป็นคุณเนี่ยแหละ มันเป็นตัวตนที่แท้นะ ที่แท้จริงของคุณนั่นเอง พลังงาน The World แล้วเป็นไพ่ Temperance เลขสิบสี่เลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ ที่หมายถึง คุณ balance แล้วนะตอนตอนนี้คุณเป็นคุณเป็นคุณอ่ะ คุณเป็นตัวฉันเองแล้วคุณเป็นสิ่งใหม่ คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง คุณพร้อมจะขยายปีกของคุณสู่โลกกว้าง โลกของคุณมันเป็นโลกที่พร้อมที่จะเป็น รับสิ่งใหม่อยู่เสมอ พร้อมที่จะส่งต่อพลังบวก พร้อมที่จะส่งต่อ พลังแห่งการตื่นรู้การเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอกของคุณนั่นเองนะคะไพ่ Temperance ใบนี้ อาจจะเป็นคน ลัคนาราศีธนู ลัคนาราศีมังกร แล้วก็ลัคนาราศีพิจิก นี่ไพ่ The Devil โอ้ยมีเสียงผู้ช่วยวิ่ง <laughs> บนหลังคานึงไม่ได้ทราบว่า เอฟ ซี ไดีนไหมนะ มันดังกุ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 งไพ่ The Devil ว้าวสิบสี่สิบห้านะคะ เลขสิบสี่เลขสิบห้า ก็รวมกันเป็นยี่สิบเก้าอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ วันที่เป็นเลขบัตรประชาชนเลขรถอย่างสิ่งใดก็ได้นะเลขโทรศัพท์ ก็เป็นไปได้หมดไม่ไม่ซีเรียสกันนะคะ The Devil ใบนี้ เหมือนกับพลังงานของคุณตอนนี้คุณมี passion กับสิ่งที่คุณทำคุณทำสิ่งใดอยู่ คุณให้ความสำคัญ คุณมุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณทำกับสิ่งที่คุณเป็นมากมายนะคะ เป็นไพ่ The Devil คุณให้ความสำคัญกับผู้คน คุณให้ความสำคัญ กับ การ ทำนะทำการลงมือนะ การลงมือจริง คนทุกคนสามารถจะ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อ เราเชื่อ เมื่อคุณเชื่อ เมื่อ ทุกสิ่งนะ คุณเชื่อคุณเชื่ออย่างนี้นะ เมื่อคนเรามีความศรัทธา การจะเป็นใครจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเห็นไหมคะไพ่ Temperance ไพ่ The World นี่การเปลี่ยนแปลงการเป็นตัวตนขั้นสูงสุด เมื่อเรามีความเชื่อว่าเราจะทำสิ่งใด เราเชื่อมั่นว่าเราเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเราเองได้ คุณไม่รอโชคชะตา คุณไม่รอใครมาเป็น เป็นทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตคุณ เพราะคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวคุณเองได้ คุณอาจจะเป็นทั้งแม่ เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้ง พี่ เป็นทั้งน้อง เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในตัวตนของคุณนี่แหละ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายนะก็ต้องเป็นผู้ชายผู้ชายก็คุณก็เป็นแม่เป็นพ่อของลูกของ เป็นเพื่อนของลูกคุณได้ คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างอของตัวคุณเอง แล้วคุณก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พร้อมจะ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณได้เช่นกันไพ่ The Devil ใบนี้นะคุณยื่นมือออกมา คุณยื่นมือออกมาเหมือนกับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดจากการ ลงมือทำการมีความเชื่อขั้นสูงสุดในตัวตนของคุณนะคะไพ่ The Devil ใบนี้และมาเป็นไพ่ King เหรียญนี่คือ King เหรียญนี่คือเป็นความมั่นคงนะคุณมั่นคงจากภายในคุณมั่นคงคุณหนักแน่นจากตัวตนของคุณนั่นเองคุณเป็นคุณที่เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันสามารถจะ เป็นทุกเป็นสิ่งที่คุณอย่างที่คุณคิด เมื่อคุณลงมือทำคุณสามารถจะปฏิบัติได้ดีคุณจะนะคุณจะเป็นคุณที่ประสบความสำเร็จคุณเป็นคนที่มั่นคงจากภายในของคุณนะไม่ว่ารวยมากรวยน้อยโค้ชไม่รู้นะคุณจะมีเงิน เป็น แสนเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอย่างไรโค้ชไม่ทราบได้แต่ราราคิงราชาเหรียญนี่คือความ อ่าเป็น มากมายมากมาย คุณยิ้มเห็นไหมคะไปใบนี้ยิ้มมีเหรียญอยู่มีน้องหมาก็อาจจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของคุณด้วยก็ได้ก็อาจจะมีน้องหมา คู่ใจของคุณด้วยก็ได้นะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่จำเป็นนะว่าคุณจะจะ มีน้องแมวน้องหมาสิ่งใดก็ได้นั่นเองเป็นไพ่คิงเหรียญนี่ไพ่ยิ้มอยู่ในหน้าคุณมองทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเหมือนคุณพอใจอ่ะคุณพอใจในตัวตนของคุณคุณรู้ว่าคุณมีคุณค่ามากมาย คุณเป็นสินทรัพย์ที่ทรงคุณค่าของตัวคุณเอง เป็นสิ่งที่ไม่มาไม่สามารถจะประเมินค่าเป็นราคา เพราะความเป็นตัวตนของคุณมันเป็น ผู้ให้เป็นผู้นำเป็นความสุขเป็นทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองได้มันเป็นสิ่งที่ คุณเข้าใจว่าตัวคุณคือ สิ่งที่มีค่าที่สุด ทรัพย์สินเงินทอง มีค่า แต่ตัวคุณมีค่าที่สุด คุณยิ้มเห็นไหมคะตัวคุณอยู่อยู่ก่อนเงินนะคุณอยู่ก่อนเงิน เงินมันอยู่เมื่อคุณดึงดูดได้เมื่อคุณเป็นทำทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นความสุขของตัวเองคุณจะดึงดูดคุณจะเรียกทรัพย์เรียกเงินเข้ามาสู่ชีวิตคุณได้เห็นไหมคะคุณยิ้มละไมอยู่ในหน้า ไพ่ใบนี้นะคะ เห็นไหมคะราชา นั่งยิ้มอยู่เห็นไหมคะมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับ คุณลิขิตอ่ะคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างคุณพอใจในสิ่งที่คุณมีคุณรู้ว่าสิ่งที่มีค่า มันไม่สามารถจะตัวคุณคือสิ่งที่มีค่ามีค่าที่จะไม่สามารถจะวัดเป็นเงินตรา ได้นั่นเองไพ่สามสามดาบ เจ็บปวดเธอก็เจอมาแล้ว เจ็บอีกทีจะสักเท่าไรเหมือนคุณเจอมาเยอะแล้วนะความเจ็บความปวดความยากสิ่งใดก็แล้วแต่ คุณจะมองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเข้าใจว่าคุณไม่ต้องได้อย่างใจทุกเรื่อง แต่คุณจะมอง อย่าง เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นบทเรียนคุณเท่านั้นเอง ที่ผ่านมาคุณรับรู้ว่าคุณเจออะไรมาเยอะทำให้คุณเป็นคนในวันนี้ที่เป็นเปลี่ยนโลกเปลี่ยนศักราชเปลี่ยนตัวตนเปลี่ยนภายใน ขั้นสูงสุดของคุณ เพราะคุณเจอประสบการณ์ ความไม่ได้อย่างใจ ความผิดหวัง ความคิดเยอะคิดมากน้อยเนื้อต่ำใจคุณอะไรคุณผ่านมาหมดแล้วไพ่สามดาบคุณผ่านบทเรียนที่เจ็บปวด อ่าชอกช้ำมาไม่ใช่น้อยนะ เป็นไพ่สามดาบใบนี้นะคะ เรามาดูกันต่อนะคะว่า จักรวาล <coughs> กำลังตอกย้ำ ว่าคุณคู่ควรกับเรื่องใดนะคะ ตอกย้ำคุณให้คุณได้รู้ว่าสิ่งที่คุณคู่ควรจักรวาลจะ มาบอกคุณผ่านไพ่ในครั้งนี้ว่าสิ่งที่คู่ควรต่อจากนี้คือเรื่องใดของคุณนะคะ เรามาเปิด ไพ่ให้คุณ กันนะคะ ชาวแรนดอม สิ่งใดที่คู่ควรต่อจากนี้ให้จักรวาลบอกคุณผ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ ว้าว ฟินไม้เท้า เจ็ด เจ็ด เจ็ดไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้า ว้าวแปดดาบ หนึ่งดาบ ราชินีดาบ จักรวาลจะมาบอกว่าตอกย้ำว่าสิ่งใดที่คุณคู่ควรตอนนี้ความสำเร็จไงคะเมื่อคุณลงมือทำ คุณเป็นนักลงมือทำคุณเป็นนักปฏิบัตินะคะราชาราชินีไม้ใบนี้ เหมือนคุณจะเนรมิตชีวิตของคุณได้ต่อจากนี้คุณทำสิ่งใดเหมือนคุณจะลอยตัวมาเลยนะคุณจะลอยบนความสำเร็จ มันเป็นสิ่งที่เป็นจริงได้ เมื่อคุณเชื่อคุณลงมือทำเท่านั้นเอง จักรวาลบอกแล้วนะการที่ลงมือทำของคุณจะเกิดผล ที่จะมาจะสัมผัสเป็นความรุ่งเรืองเป็นความ เจริญเจริญเจริญในตัวตนของคุณเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมก็เป็นไปได้หมดนะการมีสติระลึกรู้ของคุณนั่นเอง เห็นไหมคะมีไพ่ เจ็ดไม้ใบนี้คุณนั่งสมาธินะคุณนั่งสมาธิคุณอยู่ใน โดมของลูกแก้วคุณใช้สมาธิมันตื่นรู้จากภายในคุณ รู้ว่าลงมือการลงมือการปฏิบัติเท่านั้นนะการที่คุณจะเป็นใครคุณคิดจะทำอะไรความสงบคุณอ่านภายในคุณอยู่เสมอนะคุณรู้ว่าคุณต้อง เกิดมาเพื่อเป็นสิ่งนี้คุณเกิดมาเพื่อปฏิบัติสิ่งนี้คุณเกิดมาเพื่อเป็นความสงบแห่งกายใจของคุณนั่นเองเป็นไพ่ เจ็ดไม้ที่คุณนั่งสมาธิ มีแสงออกมาจากช่วงท้องเห็นไหมคะแสงสว่างด้านบนแสงสีทองเกิดพลังแห่งการตื่นรู้ภายในการสุขุมลุ่มลึกของคุณ ปฏิบัติจริงเกิดขึ้นได้จริงนะเป็นความสำเร็จ สำเร็จแล้วก็สำเร็จของคุณนั่นเองนะคะชาว แรนดอมในครั้งนี้ แปดดาบ แปดดาบตรงกับ The Devil ว้าว หนึ่งดาบตรงกับไพ่ ราชาเหรียญ อืม ควีนดาบตรงกับสามดาบ แปดดาบ หลุดพ้นนะ คุณจะได้หลุดพ้นนะเมื่อคุณใช้สมาธิคุณอ่านตัวตน คุณรู้ว่าคุณมีภารกิจพิชิตความสำเร็จความสุข สนุกสนานร่าเริง คุณจะเป็นคนที่อารมณ์ดี ต่อจากนี้นะจึงจักรวาลบอกคุณจะอารมณ์ดีขึ้น คุณจะรู้ว่าความสนุกสนาน คุณไม่ต้องเคร่งเครียด คุณทำอะไร คุณใช้ความ อ่า ความร่าเริงของคุณนี่ดึงดูดความสำเร็จเข้ามาได้นะ สิ่งที่โค้ชเห็นเป็นไพ่ใบนี้ แล้วก็ไพ่แปด แปดดาบ ตรงกับไพ่ The Devil แล้วก็มีไพ่หนึ่งดาบ หมายถึงว่าคุณ ระลึกรู้แล้วแหละว่าที่ คุณจะไม่กลัวความทุกข์ความยาก สิ่งใดที่ไม่รู้ คุณจะรู้ คุณจะเฝ้าดูภายในของคุณมากขึ้นนะ สิ่งใดที่คุณจะตื่นจะรู้จากภายในจากประสบการณ์ที่ผ่าน มาความยากความทุกข์เนี่ยทำให้คุณมีสติ คุณตื่นรู้ได้ด้วยตัวคุณเอง เหมือนคุณจะตื่นรู้จากภายในของคุณนะคะ ไพ่หนึ่งดาบ ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะเกิดปัญญา แล้วตื่นได้หมายรู้ได้ด้วยตัวคุณเองนั่นเอง ไพ่ หนึ่งดาบใบนี้นะ เป็นไพ่ เห็นไหมคะ มันแหลมขึ้นมา เป็น เป็นไพ่ก้น เหมือนกับเป็นก้นหอยนะ เป็นพาม จากอายุ อายุความ ความรู้ภูมิรู้ของคุณจาก อดีตของคุณก็ได้ คุณจะตื่นรู้จาก สิ่งที่มาเชื่อมต่อคุณ จากโลก โลกภายในของคุณ ปัจจุบัน ความรู้เก่าก่อนของคุณจะได้ตื่นได้รู้กลับมาพบ เส้นทางแห่งการที่จะนำพาคุณไปสู่เส้นทางแห่งการระลึกรู้เป็นสิ่งใหม่ คุณจะ รู้จาก จิตใต้สำนึกของคุณปัญญาเฉียบแหลมเฉียบคมของคุณนั่นเองนะคะ และมาเป็นไพ่ราชินีดาบเป็นว่าความฉลาดหลักแหลม กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าเป็นผู้นำของคุณนี่แหละจักรวาลบอกว่าได้เวลาแล้วนะเธอจะ นำพาชีวิตของเธอให้เป็นความสุข เป็นความสงบ เป็นปัญญา ปัญญาขั้นสูงสุดให้เธอใช้สิ่งที่เธอรู้ว่าสิ่งเธอกำลังถึงทำสิ่งใดอยู่ให้เธอทบทวน เธออยู่บนเส้นทางแห่งการเบียดเบียนตัวตนให้เธอหลุดพ้นแล้วนะเธอหลุดพ้นจาก หนทางจากการเบียดเบียนการไม่รู้ของคุณนั่นเองคุณรู้แล้วต่อจากนี้จักรวาลบอกว่าคุณรู้คุณตื่นโดยแท้จริงคุณจะเป็นคุณ ที่เป็นผู้นำนะคุณจะนำตัวคุณเองและคุณก็จะนำผู้คน ที่อยู่รอบๆตัวคุณได้คุณจะนำผู้คนระดับ จังหวัดระดับประเทศระดับโลกสิ่งใดก็ได้นะระดับราชิ ราชินีสองใบเห็นไหมคะราชินีราชินีไม้เท้าราชินีดาบนี่คือ เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จคุณอาจจะมีคนที่อยู่ใน คอนโทรลคุณจะได้ดูแลผู้คนมากมายที่อยู่ในการดูแลของคุณ คุณจะได้เป็นผู้ที่ นำ นำพาความสุขความสำเร็จมาสู่ชีวิตคุณต่อจากนี้นะ เป็นผู้ที่คุณอยู่ คุณพึ่งพาตัวเอง คุณไม่พึ่งพิงใครนะ เป็นไพ่ที่เห็นว่าคุณทำทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นโลกทั้งใบของคุณเอง คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง และคุณก็จะพร้อมที่จะ ยืนยันตัวตนของคุณต่อจากนี้ การเข้มข้นนะ สิ่งที่คู่ควรจักรวาลบอกว่าคุณคู่ควรแล้ว เธออยู่กำลังอยู่บนเส้นทางที่ใช่ คุณทำสิ่งใดอยู่ เธอเป็นนักปฏิบัติ คุณจะเป็น ด้านการสื่อสารสิ่งใดก็แล้วแต่ต่างถิ่นต่างแดน คุณทำได้ คุณทำได้ดี เป็นระดับคิงเหรียญ ราชินีไม้เท้า ราราชินีดาบนี่คือ เหมือนกับ ไม่ว่าคุณอยู่จุดไหน ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่นะ แต่คุณเป็นผู้นำนะ คุณเป็นผู้นำของตัวเอง แล้วคุณก็จะเป็นผู้นำ ผู้คน คุณจะสามารถจะ control ดึงดูดความสำเร็จมาสู่ชีวิตคุณ ก็เป็นไปได้หมดนะ เพราะเป็นไพ่ระดับราชาราชินีนี่คือการเป็นผู้นำขั้นสูงสุด เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้ที่ลงมือทำจริง ปฏิบัติจริง เป็นผู้ที่มีปัญญาเฉียบแหลม เป็นผู้ที่ ลงมือทำจริงนะ เห็นไหมคะ เป็นไพ่ไม้เท้า ราชินีไม้เท้านี่ลงมือปฏิบัติเลยนะ คิดพูดทำสิ่งใด คุณใช้ปัญญาควบคู่กับการลงมือทำรัวๆนะ ไพ่ราชินี ไพ่หนึ่งดาบนี่คือ โชะโชะเลยนะ คุณคิดทำสิ่งใด คุณทำจริงอ่ะ คุณจะเป็นใคร คุณรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณรู้ตื่นรู้จากภายใน เป็นไพ่คิง ความสำเร็จ คุณรู้ว่าคุณจะทำได้สำเร็จ ทุกเรื่องราว เมื่อคุณเชื่อ เมื่อคุณลงมือทำพลังแห่ง King of Pentacles การเงินที่ ใหญ่สุดนะคะ เป็นไพ่ประสบความสำเร็จ ระดับคิงเหรียญนี่ก็ขั้นสูงสุด ระดับไพ่ ระดับไพ่ ยี่สิบสี่เลยนะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งใดที่คุณควรรู้เพิ่มเติมนะ สิ่งใดไพ่มาแนะนำคุณเพิ่มเติม สิ่งใดที่คุณควรรู้ จักรวาลจะมาบอกคุณเพิ่มเติมสิ่งใด สิ่งใดที่คุณควรรู้นะคะ เป็นความสูงสุด มาตอกย้ำว่าคุณคู่ควรขั้นสูงสุดกับเรื่องใดนะ โอ้หล่นมาสองใบ โคตรเอาเลยนะ เพราะมันหล่นมาหงายไพ่ออกมาเลย Eight of Cups แล้วก็ไพ่ The Emperor The Emperor แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วย มีหนึ่งดาบ มีหนึ่งถ้วย มี The Emperor แปดเหรียญ ว้าว หกไม้ Two of Wands อืม เรามาขยาย Two of Wands ให้คุณหนึ่งใบนะ หนึ่งใบพอว่าทำไมมันมี Two of Wands มาปิด เก้าถ้วย สี่ใบ สี่ใบ มีเก้าถ้วยแล้วก็มีสองดาบ คุณมีสิทธิ์เลือกชีวิตของคุณต่อจากนี้ คุณจะเลือกทางที่ถูกที่ควร คุณจะเป็นความสุข ไพ่มาบอกว่าคุณอยู่ในเส้นทางที่เป็นนักสร้างและคุณเป็น นักลงมือนะ ความสุข เพราะคุณเป็นความสุขของตัวคุณเอง คุณเป็นความรัก คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ไพ่หนึ่งถ้วยนี่คือ เป็นความไพ่ความรู้สึก เป็นไพ่ ความเมตตา การรักใคร่ผู้คน คุณรักตัวตน คุณรักตัวเองได้ ใครรักคุณไม่รักคุณไม่ใช่ปัญหาของคุณนะ คุณรักตัวเองได้ ไพ่หนึ่งถ้วย คุณจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นความสุข คุณเป็นความสำเร็จอ่ะ และคุณพร้อมจะส่งต่อความรักความสุขของคุณให้ผู้คนบนโลกใบนี้ด้วยเช่นกัน เพราะมีไพ่ดู มีไพ่ ทำพลัน เห็นไหมคะ เป็นไพ่ The Emperor Emperor ราศีเมษได้นะคะ คุณเป็นผู้นำ คุณเป็นพ่อ คุณเป็นแม่ คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ของ ของตัวคุณเอง และคุณก็จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณ คุณเป็นผู้นำมีสีแดงนี่คือการเป็นผู้นำขั้นสูงสุดนะ การที่คุณมีคุณทรงพลังไม่ว่าคุณทำงานด้านการสื่อสาร ต่างถิ่นต่างแดน เป็นฐานตำรวจสิ่งใดก็แล้วแต่นะ ที่คุณเข้ามาชมคลิปของคุณในวันนี้ คุณจะเป็นผู้นำ ที่พร้อมที่จะดูแลผู้คนที่อยู่ใต้บัญชาคุณมากมาย แล้วคุณก็อาจจะทำงานด้านการสื่อสารกับต่างถิ่นต่างแดนบริษัทข้ามชาติสิ่งใดก็ได้ คุณอาจจะ อยู่ในเครือบริษัทใหญ่โตห้างร้านใหญ่โตก็เป็นไปได้นะ เป็นไพ่ The Emperor คุณจะเป็นผู้นำ คุณอาจจะเป็นคนที่ เผด็จการอยู่สักหน่อยนะ คุณอาจจะใช้ เป็นคนถ้ามีสิ่งใดคุณก็อาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวง ถ้าคนมีคนรักคุณก็อาจจะ อาจจะ ดูแลคนรักของคุณเข้มข้นหน่อยก็เป็นไปได้นะ เป็นการที่เห็นไหมไพ่ความรัก อาจจะพบรักกับใคร คนที่เข้ามาดูคลิปในครั้งนี้อาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายสิ่งใดก็ได้นะไพ่ The Emperor นี่เป็นพ่อม่ายเป็นหนุ่มใหญ่ใจถึง แต่อาจจะเป็นคน ขี้หึงขี้หวงสักหน่อยก็เป็นไปได้นะคะชาวชาวแรนดอมในครั้งนี้ มาเป็นไพ่แปดเหรียญความสำเร็จนะเมื่อคุณลงมือทำเหรียญสีทองมาอยู่รอบๆการเงินจากการลงมือทำนะคุณจะได้การเงินมาจากที่คุณลงมือทำ คุณทำแล้วคุณได้นะให้คุณลงมือทำเลยคุณทำสิ่งใดอยู่ เพราะคุณ อยู่บนเส้นทางแห่งการไม่เบียดเบียนใครคุณไม่เบียดเบียนตัวตนคุณไม่เบียดเบียนผู้คนอีกต่อไปคุณระลึกรู้ว่าที่ผ่านมา มันเป็นของฝันมันเป็นสิ่งที่มาทำให้คุณเติบโตในวันนี้การเจ็บปวดในวันนั้นทำให้คุณแข็งแกร่งในวันนี้นั่นเองคุณเชื่ออย่างนั้นและคุณก็ ไม่ได้ยึดติดกับอดีต ที่ผ่านมาความเจ็บปวดความยากสิ่งใดนะคุณเข้าใจคุณหลุดพ้น มันเป็นคุณที่จะเป็นไพ่หกไม้นี่ความสำเร็จรัวๆคุณจะเป็นความสุข คุณจะพบคู่รักคู่รักศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็ได้เพราะคุณอยู่ในวงล้อมไม่มีหญิงสาวชายหนุ่มอยู่ตรงนี้ก็ถ้าคุณยังไม่มีคู่รักคุณก็จะมีคู่รักถ้ามีคุณมีคู่รักอยู่แล้ว คุณก็จะอยู่กันแบบ เข้าอกเข้าใจกันนะเป็นเป็นแรง support เป็นผู้ที่หนุนนำให้คุณอยู่บนพื้นฐานแห่งความแข็งแกร่งประสบความสำเร็จในการการงาน ชีวิตคู่ชีวิตรักสิ่งใดก็ได้นะไพ่หกไม้ใบนี้นะเป็นมีผู้คนมาเฉลิมฉลอง มา ยินร่วมยินดีกับคุณนะเห็นไหมคะคือคุณทำสิ่งใดอยู่จะคุณจะทำได้สำเร็จจะมีคนมา อ่า เห็นสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณทำสิ่งใดก็ถูกมองเห็นนะต่อจากอย่างนี้นะ เห็นไหมคะเรามาได้แล้วมาได้สองสองดาบ <coughs> ทุกทุกชีวิตมีสิทธิ์เลือกนะคุณจะเข้าใจผู้คนจะคุณจะบอกต่อผู้คนว่าคนทุกคนมีสิทธิ์เลือกเลือกทางใดอ่ะเลือกที่เบียดเบียนตัวเองเลือกที่เบียดเบียนผู้คน เลือกที่จะ ให้อภัยให้เหตุผล นำตนพ้นภัยพ้น ความทุกข์ความยากคุณก็เป็นคนนั้นที่คุณเลือกเลือกมาได้แล้วนะเลือกเดินที่ทางที่ถูกที่ต้องคุณเลือกที่จะปฏิบัติว่าคุณรู้ ไพ่สองดาบ ใบนี้นะเป็นไพ่ปิดตา ความสงสัยคุณคุณผ่านแล้วนะคุณสิ่งใดที่คุณคิดว่าคุณสงสัยว่าฉันอยู่ในเส้นทางที่ใช่ฉันเป็นใครฉันคุณกำลังทำอะไรอยู่คุณรู้แล้วว่า อ่ามันหมดหมดเวลาที่ต้องสงสัยแล้วนั่นเองไพ่สองดาบหมดเวลาที่ต้องสงสัยเพราะคุณเป็น เก้าถ้วย เก้าถ้วยคือคนที่อยู่แบบบริบูรณ์อ่ะคุณถึงพร้อมนะคุณรักตัวเองได้คุณศรัทธาตัวเองแล้วคุณก็จะมีคนมารักมาชอบคุณจะเป็นคนทรงเสน่ห์ทรงภูมิรู้หน้าตาดีมีทรัพย์สินเงินทองมากมายคุณอยู่ ในจุดที่ผู้คนเห็นว่าคุณเป็นคุณที่มีทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถจะดูแลตัวเองดูแลตัวตน ได้เป็นอย่างดีออร่าคุณออกมาเต็มนะคะชาวแรนดอมในครั้งนี้ออร่าแห่งความสุขความสำเร็จในตัวตนของคุณนะไพ่มาบอกแล้วนะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเธอคู่ควรเธอเลือกเดินมาถูกทางแล้วไพ่มาบอกว่าเธอมาถูกทางแล้วให้เธอเชื่อมั่นเธอเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเธอเป็นความรักของตัวเองได้คุณไม่รอใครมา support แต่เมื่อถึงเวลาคุณก็จะมีคนมา support มามอบรักให้คุณนั่นเอง สำหรับคลิปนี้โค้ชนัทก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นฝันกำลังใจด้วยให้โค้ชนัทด้วยนะคะขออวยพรให้ผู้ทุกคนทุกท่านที่มาชมคลิปของโค้ชนัท จงเป็นความสุขของตัวเองนะอย่ารอให้ใครมาเป็นความสุขของคุณความสุขของคุณเริ่มจาก ตื่นเช้ามามีแสงเช้ามีเสียงนกร้องใกล้บ้านมีลมเย็นๆมาปะทะหน้าให้คุณ ได้สัมผัส กายใจของคุณนี่แหละคือเป็นพลังนะเป็นพลังบวกหมดเลยเป็นความสุขที่คุณสามารถจะหาได้ง่ายๆรอบตัวคุณจะทำให้คุณมี เรียกว่ามีพลังพลังแห่งชีวิตมากมายทำให้คุณ คุณฝึกคุณก็จะขอบคุณโค้ชอาจจะพูดยาวนะให้คุณขอบคุณขอบคุณตัวเอง ตื่นเช้ามาขอบคุณตัวเองนะที่ยังลุกขึ้นมาทำภารกิจได้ด้วยตัวเองไม่เป็นภาระใครก็ขอบคุณตัวเอง เมื่อเจอแสงเช้าก็ขอบคุณสายลมแสงแดดก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณผู้คนที่เดินผ่านคุณและยิ้มให้คุณก็เราก็ขอบคุณเขาได้เพราะทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราเป็นพลังบวกให้เราได้หมดเลย คุณก็เป็นพลังบวกของผู้คนได้เช่นกันเมื่อคุณยิ้มเมื่อคุณ อาอาจจะยื่นสิ่งของเล็กน้อยสิ่งใดให้ผู้คน มีขนมสิ่งใดแบ่งปันก็เป็นพลังหมดนะเป็นพลังบวกเป็นพลังแห่งมิตร นี่คือเป็นภารกิจชีวิตของคุณนั่นเองสำหรับคลิปนี้คนนั้นก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ